สวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะ มาเยี่ยมชม มาเลือกซื้อสินค้าที่ร้านเรานะคะ กิฟต์ช็อปสวยๆงามๆก็มีนะคะ เสื้อผ้าก็เยอะแยะมากมายค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ร้านไดมอนด์มันนี่นะคะช็อปนะคะมาค่ะมาค่ะ มีเสื้อสูทมีชุดเดรสสวยงามนะคะ พี่น้องผ่านไปผ่านมาก็แวะชมได้นะคะ ที่ร้านค้าของเราค่ะ มีกระเป๋าสวยๆนะคะ น่ารักน่ารักตามเทรนด์เลยนะคะ สวยงามค่ะ สะพายก็ได้นะคะ สะพายสั้นแบบนี้ก็ได้นะคะ สะพายแบบยาวก็ได้นะคะ แบบเป็นสะพายยาวๆแบบนี้ก็ได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ มาจ้า ยินดีต้อนรับนะคะ ที่ร้านเราเลยค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ค่ะ